เป็นการแสดงจากทีมคุณครูนะคะ ผู้แสดงนะคะมีคุณครูรัชชิกรโคสิตเกษมสุขนะคะ คุณครูเจนนี่ยาดัสกี้นะคะ คุณครูปิยดาธนสัมพันธ์ คุณครูเกศินีแสงจันทร์คุณครูอมรรัตน์แก้วอุบลนะคะ คุณครูสริญญาเตชะวัฒนเศรษฐ์นะคะ ครูกิตยาดิษยวณิชไม่ได้ขึ้นนะคะ คุณครูอดานีคามาโชนะคะ คุณครูวารินระงับพิษ คุณพิมธิดาบุพพระเรนนะคะ คุณแสงทิพย์แสงบัวงามแสงบัวงามล้ำนะคะ คุณนวนรารัตน์ศักดิ์ฉันทะอัมพลนะคะ การแสดง พี่เต้ค่ะ เชิญค่ะ เออ <laughs> พี่เต้บอกขอทำงานก่อน <laughs> พี่สุวัฒน์เชิญค่ะ โอเค นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือให้การแสดงชุดพูดอีกทีนะคะอ่า
ก็ชอบมากที่เธอบอกว่ารัก ก็ชอบมากไม่ได้ฟังมาตั้งนาน มันชอบยากยากที่สุดเลยเหรอ ก็แค่พูดพูดว่ายังรักกัน รู้ว่าเธอนั้นรักกันจริง รู้ว่าเธอนั้นยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปกับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่ ดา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  มันวูบวาบที่เธอบอกคำนั้น มันซาบซ่านที่ได้ยินทุกที มันพูดยากพูดลำบากตรงไหน ถ้าพูดได้พูดให้ฟังก็ดี รู้ว่าเธอน่ะรักกันจริง รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปกับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟั ที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่ รู้ว่าเธอน่ะรักกันจริง รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจ รู้ว่าคงไม่ยากเกินไปกับบางคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอพูดใหม่อย่างที่เคยเคยแค่นั้นจะเป็นไรพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่ ฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าย้ำว่าเธอน่ะยังรักกันอยู่ พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่ได้ฟังที่อยากจะฟังมาตั้งนานพูดอีกทีพูดอีกที
ขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ อ่าให้ให้ นักแสดงขอเชิญอยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ รางวัลใหญ่กำลังจะไป เพราะแต่ละคนก็ เล็กๆทางนั้น อันนี้รางวัลพิเศษนะคะ
เป็นการโชว์ที่ได้ซ้อมพร้อมกันเป็นครั้งแรกบนเวทีนะคะ อ๋อ ปีหน้าจะต้องมีโชว์จากผู้ปกครองด้วยใช่ไหมคะ ขอไม่
นะยังไงมันเหี่ยวแต่ว่าจิตใจเรา
Yes.
ยิ่งไม่ไม่เหี่ยวค่ะ ยิ่ง happy ที่สุดค่ะทุกคนมีความรัก ความอบอุ่น เราคู่กันนะคะ แล้วก็มอบให้กับเด็กๆคือลูกหลานของเรา พูดแล้วเดี๋ยวน้ำตาจะไหลอีกแล้ว ค่ะป้าจิตรักทุกคนนะคะ ค่ะ ก็ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะ ขอพูดหน่อย
ค่ะ
พวกเราก็รักป้าจิตและพวกเราก็รักศูนย์วัฒนธรรมแห่งนี้มากนะคะ จะให้เป็นยังไงพวกเราจะเหลือเด็กนักเรียนแค่ห้าคนสองคน ปีขึ้นมาเลยค่ะเรามีความผูกพันกับที่นี่มากนะคะแล้วก็รักในองค์กรนี้รักในความเสียสละของป้าจิตแล้วก็รัก ศูนย์ คณะกรรมการศูนย์ทุกท่านลุงไพโรจน์คะเชิญหน่อยไหมอ่ะมาหน่อยสิ สาวๆเรียกร้อง พ่อหนุ่มเนื้อหอม นี่ เวลาเขาเชิญไม่มาตอนนี้จะมาขึ้นมาโอ้ยครูสุวัสด์ นะคะลุงไพโรจน์ป้าจิตนะคะเป็นที่เคารพรักของพวกเราคุณหมอชินต้องขอบพระคุณมากท่านมาตั้งแต่เก้าโมงค่ะป้าจิตค่ะ ท่านมาช่วยงานศูนย์ได้ทุกทุกทุกงานเลยขอบคุณผู้ผู้ปกครองทุกท่านด้วยค่ะคุณแหม่มคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะที่อยู่กับเรามาตั้งนานพี่แต๋ว เชิญขึ้นมาได้เลยนะคะมาถ่ายรูปหมู่กับพวกเรา เชิญมาหน่อยไหมคะ เด็กๆครับ เด็กๆไม่อยากไปนั่นเขาเนาะเออไปละ
ก็หมดแล้ว โอเคปะ
ป้าจิตพูดอะไรต่อก่อนจบ
ค่ะก็ ขอให้เจอกันทริปหน้านะคะก็คือเดือน October นะคะค่ะ ที่จริงเนี่ยตามธรรมดาแล้วเนี่ยเราจะเปิดโรงเรียนเดือน September นะคะหลังจาก holiday ทุกครั้งแต่ป้าจิตคิดว่าถ้าเราเปิด เดือน September ทำให้ เด็กนักเรียนเนี่ยซึ่งต้องเรียนโรงเรียนประจำของเขาเนี่ยมันจะวุ่นวายเราก็เลยให้เวลาเด็กหนึ่งเดือนเพราะฉะนั้นเดือนต่อไปก็คืออ่า September ก็ October นะคะจะได้สบายสบายจะได้มาเรียนภาษาไทยได้ค่ะเรื่องมันแค่นี้เองค่ะมันก็เลยเป็นขั้นตอนมาเป็นเวลาสามสิบกว่าปีนะบางคนก็ถามว่าทำไมเปิด October ทราบแล้วนะคะเพราะอะไรค่ะ ขอบคุณคณะครูทุกคนนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็คณะครูนะคะ ใช่ไหมใช่ไหม
ใครเป็นตัวแทนดีอะใครใครอายุมากสุดไปรับ อายุมากสุดพี่เต๊ะเด็ no เตะอายุอายุอายุมากสุด ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เด็ก
ทีมทีมคุณหลินคุณหลินรับไหมคะให้คุณหลินได้เลยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวไปทานข้าวเดี๋ยวให้อีกกอนหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะป้าจิตค่ะ
เดี๋ยวนี้เลย
ได้ได้ได้ค่ะ ถึงเวลาแจกอย่าอย่าอย่าไปหยุดอย่าไปหยุดเธอ เธออยากจะแจกให้เธอให้เธอไปเรื่อยๆ
ค่ะนี่ไปทานข้าว
รับเลยรับเลย รับเลย
สองสามเอาเนี่ยไปให้หมดเลยนะคะ
โอ้โหน้องไปทานข้าวกัน <laughs> พวกเราประจิตเลี้ยงแล้ว
เอาตรงนี้ให้นะคะโอเคค่ะ
ค่ะขอบพระคุณป้าจิตมากๆเลยค่ะขอให้ป้าจิตอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็สุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทรพวกเราไปนานๆนะคะพวกเรามีทุกวันนี้ได้ที่นี่ก็เพราะป้าจิตเท่านั้นนะคะถ้าป้าจิตห้าม give up
ให้ทุกคนนะคะมีความสุขเช่น ครูจินนี่เซค่ะนะคะ follow up ตามนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนหมดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรุงไพโรจน์ <laughs> ไม่ยอมขึ้นมาค่ะก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะขอให้มีความสุขความเจริญคิดอะไรสมความปรารถนานะคะและผู้ปกครองเนี่ยนะคะเป็นดวงใจของเราในเมื่อพวกคุณเป็นดวงใจของพ่อลูกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วดวงใจของพวกเราที่มายืนอยู่ตรงนี้ก็เพราะเยาวชนไทยของเราขอให้เด็กๆมีความสุขความเจริญค่ะ
โอเคค่ะจบงาน
อันนั้นหมอชินสุดๆแล้วค่ะ